อ่ะนะครับ พบกันช่วง6โมงเย็นนะครับ ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับในการรับสมัครของ NCO ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนายสิบนะครับ คนที่จะบรรจุเข้าทำงานที่รับจากลูกจ้างนะครับ แล้วก็อาสาสมัครทหารพรานหญิงนะครับ แล้วก็อาสาสมัครทหารพราน ปกตินะครับ ที่เป็นชายนะครับ ก็ เป็นวันสุดท้ายเนาะวันที่ 6 นะครับ ก็ หลายคนก็คงจะยังติดปัญหาอยู่นะครับ ก็พยายามช่วยแก้อยู่ก็ เราทำดีที่สุดนะครับ ก็ลองรีบเร่งนะครับตอนนี้มันยังมีเวลาที่จะเอาไปจ่ายที่ธนาคาร ถ้าใครยังสแกนไม่ได้นะครับ หรือว่าใครสแกนได้ก็น่าจะโอเคนะครับสำหรับการจ่ายตังค์นะครับ แล้วก็ พอดีมีน้องถามนะครับ เพราะว่า ถามว่าคอร์สที่ติวอยู่นะครับ ปกติพี่จะเปิดของนักเรียนนายสิบนะที่ได้ผลดีก็คือผลติดอยู่ที่ประมาณ 80% นะครับ ปีนี้ซึ่งพี่มองว่าอัตราส่วนติดเยอะมาก เพราะว่านักเรียนนายสิบถ้าเป็นพลเรือนก็คือ1 ต่อ 3นะครับ ถ้าเป็น พลทหารก็คือ1ต่อ 5นะครับ แล้วก็ เป็นผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงจะเยอะหน่อยเพราะว่าผู้หญิงสมัครเยอะนะครับ ก็อัตราประมาณ1ต่อ 15 หรือเท่าไหร่นะไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องลองไปเช็คนะครับ แต่ยังไงก็ดีกว่าอำนวยการแน่นอนนะครับ เป็นอาสานะเป็นอส ของอาสาสมัครทหารพรานหญิงนะครับก็จะดีนะก็ สำหรับคนที่ถามมาว่าเป็นคอร์สเดียวกันไหมแบบคิด rate เดียวกันไหมก็คือใช่ครับเพราะว่าเป็นข้อสอบเดียวกันนะครับ เป็นข้อสอบเดียวกัน แต่ว่า <coughs> พี่ว่ามันมีลุ้นมากกว่าอำนวยการนะครับ แล้วก็ความเติบโตก็พี่ว่า พอเราเป็นอสทหารพรานหญิงก็เดี๋ยวก็สอบเป็นนายสิบนะครับนายสิบได้เลยนะครับ ก็อัตราส่วนมันก็จะแบบ ขยับลงมานะครับ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับ แต่ถ้าใครแบบสนใจคอร์สที่เป็นอาสาสมัครทหารพรานหญิงที่จบรดปี 3 มา ถ้าสนใจติวก็สามารถลงได้เลยนะครับ เพราะว่าของพี่ข้อสอบจริงนะครับ ข้อสอบจริง ข้อสอบเก่าจริง แล้วก็วิเคราะห์แบ่งเป็น section ในการเรียนให้นะครับ วิทย์ ฟิสิกส์เคมีชีวะนะครับ คณิตศาสตร์นะครับศาสตร์พระราชาคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้ก็สอนหมดนะครับ ภาษาอังกฤษภาษาไทยนะครับ ก็ขอฝากไว้เนาะถ้าใครอยากจะติวเนาะมันก็ยังเหลือเวลาอยู่ประมาณเดือนนึงนะครับ ก็ทันอยู่นะครับทันอยู่นะก็ฝากไว้นะครับโอเคครับขอเป็นกำลังใจให้น้องๆไม่ว่าจะติวไม่ติวไม่เป็นไรนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็ตั้งใจอ่านหนังสือนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมา scope ข้อสอบให้นะครับโอเคนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ